Good night. Go Mimi. Bedtime. ไม่ต้องทำตาปิบๆ Lily go sleep. Good girl, Rosie. Good. สี สี ดูสิ เห็นแม่เอาผ้าห่มมาให้เห็นไหม แม่ก็หมอนมาให้ด้วย แม่เอามาให้นะ คิดถึงนะ แม่จะหิ้วลงมาจากบนเครื่องให้ด้วยเห็นไหมผ้าห่มเนี่ย อือหือ เออ แม่ไม่รักได้ไง นอนไปเลย Go sleep. นอน ดูสิไหนว่าผอม ไอพ่อบอกว่าผอม ดูสิ ตัวยังกับหมู หลับไปเลย ผ้าห่มเอามาให้แล้วคนละผืน โอเค นอนไปเลย นอนไปเลย แม่มาแล้ว นอนไปเลย บอกใบนี้แม่ขอนะ ของตัวเองก็มีแล้วนี่ไง นี่ไง โอเค one each. Miss mommy? Go sleep really? Good girl. Okay. Good night. แม่ไปแล้วนะ บ๊ายบาย พอบ๊ายบายลืมตา บ๊ายบาย I'm leaving. Wanna go watch movie? Wanna go see movie? Hmm? No? Hmm. Want cookie? Who wants cookie? ไม่เอา Get the ball. Let's go see daddy. Ah. <laughs> Wanna go see daddy? Let's go. เออไหนบอกว่าหลับ You said you go sleep. You lie to mommy. You like, come on, come on, lay down, lay down. Mm. You say you're sleepy. Ah, you lie to mommy. เออไหนบอกว่าง่วงไง เออหาพ่อไหม Daddy, let's go see daddy. Let's go. Come. No? Mm. Rosie, go see daddy.